สวัสดีคุณผู้ชม FC ทุกท่านนะครับ สวัสดียามเที่ยงนะครับ วันนี้เราจะอยู่กับรถดัมสารพัดประโยชน์นะครับ วันนี้จะเอารถดัมมาขนลูกรังนะครับ ไปลงที่บ่อ 30 ไร่นะครับ เนื่องจากฝนตกหนักแล้ว บ่อมันยุบนะครับ คุณผู้ชม ไม่ได้เจอกันนานนะครับ ห่างหายไปประมาณ 2 อาทิตย์เลย เพราะว่าฝนตกด้วย ผมฉีดวัคซีนด้วยนะครับ คุณผู้ชม วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยครับกับชีวิตที่ไร้ไฟแดงและลูกชายคนเล็กนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ลานหินนะครับ ลานหินองครักษ์นะครับ ตอนนี้รอ รถพ่วงลงหินก่อนนะครับ รอคิวก่อน เราต้องรอ พ่วงสองคันลงหมดใช่ปะ
เดี๋ยวรอไอ้คันนี้ลงแล้วก็ไปถอดพ่วงทิ้งก่อน
อ๋อ
หาจังหวะแทรกตัวกลับแป๊บเดียว
อ๋อ อ๋อเข้าได้เลยนะครับคุณผู้ชม ก็ รถดัมเนี่ยใส่ได้2ปุ้งกีนะครับก็ราคา600 บาทนะครับ2ปุ้งกี6คิวหรือว่าเท่าไหร่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเขาคิดยังไง วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนและมีฝนด้วย อันนี้ปุ้งกี่ละ3คิวป่ะ2เหรอ
กี่ละคิว
ฮะ
กว่ามั้ง
อ๋อคิวกว่า หน้าลอยแล้ว <laughs> ฮะ
สองคนต้องมาสาม
<laughs> ไปคุณผู้ชมแถม <laughs> ไปคุณผู้ชมเดี๋ยวไปเจอกันที่บ่อเลยนะครับ อันนี้อยู่บ่อเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม อ้าวถอยละ
เอารถย่ำก่อนดีกว่ามั้ง
ไม่กลัวจมเหรอ
กลัวระเบิด
เฮ้ยไม่น่าระเบิดละ ยังก็อย่างดีนะ เอาลบลบลบ เร็วเร็ว
นี่ก็เที่ยวแรกลงไปแล้วนะครับคุณผู้ชม แม่เกลี่ยอยู่
พอแล้ว
รถขับไม่ขึ้นแล้ว
พอแล้วแค่นี้
หลุมมาเริ่มเลย
อ๋อเดินหน้าไปเลยเดินหน้าไปก่อน ไม่ร่วงไม่ร่วงขึ้นนิดนึง
ติดก้อนใหญ่
พอ ไปยกนิดนึงแล้วก็ดึบดึบ พอ ไปไป ไป นิดนึง พอ ไม่ลงว่ะถอยไปแข้งนิดนึง
ไม่ลง
เอา
ไป
ลากไปเลยหรือไง
เอาขึ้นนิดนึงขึ้นนิดนึงแล้วลาดไป ไป ไปไป ไป
<laughs> พอดีเลย
ไป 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 อะไรก็เนี่ยกระตุกไปเลยกระตุกไปเรื่อย ไป ไป ไปกระตุกไปพอพอ ไป ไป ไปหมดแล้วมั้ง
ยกอีกหน่อยหนึ่งอีกหน่อยหนึ่ง
ได้หน่อยนึง
ไหน ค่อยๆวิ่งนะค่อยๆวิ่งแล้วไปลงตรงนู้นเลย เนี่ยตรงนี้สมองทุบอีกไปทุบไปเลย
<laughs>
เฮ้ยมันหมดอยู่แล้วดีกว่า
เหลือหน่อยเดียว
ไปยกเลยหมดแล้ว
เกลี้ยงแล้ว
หมูปีเดียว หมดแล้ว
ขาดอยู่หน่อยนึง
โอ้ จะมากองไปได้เดี๋ยวฝนตกแล้วแม่งโกยไม่ไหว
อันนี้มันแห้ง บอกตะแก้วบอกเอาแห้งๆหน่อยนะให้คนโกย แล้วก็เลยไปตักไอ้ที่10 ล้อก็ลงไปแป๊บมันเลยเนี่ย
ก็หลังจากกลับไปตั้งหลัก <laughs> นะครับคุณผู้ชม แม่กับพ่อเขาเกลี่ยเรียบร้อยแล้ว คลิปนี้ก็เป็นคลิป รถดั้มสารพัดประโยชน์แล้วกันนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าไม่ค่อยได้ทำคลิปอะไรช่วงนี้ อย่างว่าแหละมันลำบากจริงๆครับแต่ก็จะพยายามนะครับพยายามที่จะทำคลิปออกมานะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ